อันนี้คือ เอ็ม วี พี เลย
บอกว่าบิวอ่ะจะเดินทางแล้วเจอกัน ที่ช้างเผือก
โอ้โหอันนี้แรงมากเจอกันที่ช้างเผือก ตอนนี้มึงมีเงินเยอะขึ้นพวกกูก็สบายขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยถ่ายงาน
เชียมันทำอย่างนี้กับโบมามาวุเจม
ตัดไง
ไม่ถ่ายงานไม่ไม่คุยกันดิ
ใส่กันไม่คุย
ฮะ
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรายการเช้านี้แม่ทำอะไร บอกเลยว่าวันนี้แม่ทำอาหารที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่จะเป็นอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ นี่อะไร
จะบอกจะบอกว่าเช้าเช้ามาเราต้องทำงานที่เรารักก่อน ไก่ให้กล้วยกันแล้ว
อ๋อชิไก่ก็กะแล้ว
โอ้โห มาแล้วมั้งเสียงดัง
รักมากนี่เราใบ้ก่อนนะว่าเป็นมีไส้กรอกอันนี้เป็นเครื่องเหรอเป็นเครื่องต่างๆนะแล้วก็นี่เลยไฮไลท์ของเราอยู่ที่บนโต๊ะ breakfast อะมีผักนะมีซอสมีขนมปังอะตอนนี้แล้วทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าแบบ แม่ทำอะไร กล้วยหอมนะวันๆไม่มีอะไรทำโดดไปบ้านเฮีย นี่แม่คุณ ดีใจอยู่คนเดียวนะไม่ได้คุณดีใจคนเดียว อุ้ย ฮะ กระโดดข้ามมาเองเหรอโอ้โห
เดี๋ยวค่อยกินไก่อ่ะ เฮ้ยบิวทำไมมันไม่เปิดหมากตัวอื่น
กล้วยคน รู้เปล่าว่าม้าเสียตังค่าสร้อยที่ขาด
ไอ้กล้วยเป็นหมาบ้า นี่ไข่กระทะครั้งแรกของแม่ไม่เปิดเตายังอ่ะ
ยังยังเดี๋ยวเปิดไม่ได้ต้องใส่ของก่อน
อ๋อใส่ของก่อนแล้วค่อยเปิดเตาเหรอคะอ๋อ
ใช่
นี่ปิ้งขนมปังด้วยแล้วก็มี
ที่เขาทำเองนะ
น้ำพริกเผาทำเองปาดขนมปังกินตอนเช้าแล้วก็นี่ ไข่ต้มยีเนาะไปหาเหมียวดีกว่า หาแมวแมวแมวโอ้โห บ้านแมวมันยิ่งใหญ่เว้ยโอ้ชิล่ามันยิ่งใหญ่เว้ยนี่มาสองตัว โอ้ยชิล่า นี่มันเหมือนอยู่คาเฟ่แมวไว้เพื่อนๆนี่คาเฟ่แมว คาเฟ่แมวเอาตรงไหมเผลอๆเลี้ยงแมวออกมา สิบขวบขึ้นทุกตัวแล้วนะรู้ป่ะแมวเราอะแม่แมวคืออยู่ทนมาก
ทน
แม่แมวนี่ประมาณสิบห้าขวบไหม
โคตรทนอ่ะ
สิบห้าสิบหกขวบแล้วมั้งเนี่ย ฮะ
คือแบบจะอยู่ค้ำฟ้า
ใช่ไม่ต้องเป็นอะไรนะอยู่แข็งแรงอยู่กับเป็นนานๆนะลูกนะแล้วโซนิกล่ะครับอีหมูตอนฟาโล นี่ชิล่าเขาจะชอบนอนตรงนี้ย้อนตัก ขึ้นมาเองเลยนะเนี่ย เช้าๆแบบนี้ฉันขอกินบอนดี้เจลลี่ก่อนนะ โอ้โห สามสูตรเลย ฉันขอกินคอลลาเจนก่อนแล้วกัน คอลลาเจนรสพีชญี่ปุ่น และฉันขอเติมผักและผลไม้ด้วยเจลลี่วิตามินผิวรสราสเบอร์รี่ และฉันขอเติมแคลเซียมให้กับร่างกายเพราะช่วงนี้ ฉันไขข้อ ไม่ค่อยคล่องตัว เจลลี่ high calcium รส mixed berry และไม่เท่านั้นนะ ฉันจะให้แม่ฉันกินเจลลี่ fish oil พอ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 เหนื่อยเหนื่อยว่ะพูดแบบนี้เหนื่อยเหมือนกันนะ ตอนนี้นะคะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะว่าโบจะอ่าสายหรือ late หรือเปล่า เพราะว่าโบ ปังไส้อยู่ในห้องน้ำนะคะ ใครอยากรู้ว่าปังไส้แปลว่าอะไรไป search ใน Google ค่ะ เราเลยเริ่มจากเจลลี่ high calcium นะคะกินเข้าไปค่ะ ช่วยเรื่องข้อเข่าแล้วก็ช่วยเรื่องความ เสริมสร้างกระดูกนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ เพราะว่ามีเบอร์รี่รวมนะคะ อร่อยมากอะภูมิใจ สั่งซื้อได้ทางช่องทางนี้เลย เคยเป็นปะเวลาที่แปรงฟันเสร็จอะแล้วกินแบบผลไม้หรือกินอะไรมันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมาก
อ้วนเขาจะกินต้มยำ
เอาตรงๆว่าเผลอแป๊บเดียวเช้านี้ฮะ
กินต้มยำปลาทู
แม่ทำขนาดนี้มันกินต้มยำปลาทูแล้วแม่ก็มีให้มันด้วย
มีค่ะแต่รสชาติมันไม่ธรรมดานะ
เพราะว่า
มันกินแล้วขึ้นฟ้า
ตามนั้น ก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเช้านี้สองร้อยกว่า อี พี นะทุกคนคือบิวอะไปนั่งย้อนดูใช่ปะคลิปเก่าๆอะแล้วบิวก็นั่งคิดถึงจนถึงตอนนี้เว้ยแบบบางทีเราต้องทบทวนคิดนะว่าแบบที่ผ่านมามันผ่านอะไรบ้างบิวก็ชอบดูเช้านี้ อี พี เก่าๆนะแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็ชอบแท็กมานะใน ไอ จี อะ <laughs> ดู อี พี เก่าๆอะคือจะบอกว่าอะไรปะสิ่งหนึ่งที่บิวคิดได้จาก การทำรายการเช้านี้คือ กูมีเรื่องคุยอะไรทุกวันวะคือพูดตรงๆนะว่าเช้านี้ถ้าแบบว่าไม่มีสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่แบบน่ารักกับรายการเรากับช่องเราอย่างเงี้ยก็จะไม่มีสคริปต์อยู่แล้ว
เกมอย่างเงี้ยก็ไม่มีคืออยากทำอะไรก็ทำอยากเล่นอะไรก็เล่นมันเป็นช่องที่แบบเหมือนกินข้าวเช้ามาแล้วแบบบนโต๊ะอาหารคุยอะไรกันอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าแบบเออว่ะ
เราคุยอะไรกันวะสองร้อย อี พี แบบมันมีเรื่องคุยทุกตลอดเลยมันมีแบบมัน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 ไม่มี dead air เพื่อนๆสังเกตนะ อี พี ไหนที่พูดมากที่สุดอะจะเป็น อี พี ที่เหนื่อยเว้ย
ถ้ายิ่งเหนื่อยนะจะยิ่งพูดเยอะแล้วเหนื่อยเราจะบอกกันว่า
โอ๊ยถ่ายนิดเดียวนะไม่ไหวแล้วเหนื่อยวันนี้ไอเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยแต่ยิ่งแบบเหมือนพอมันเหนื่อยมันแบบเคยเป็นปะเหมือนเวลาทำอะไรแล้วแบบเรารู้สึกเราไม่เต็มที่เรายิ่งต้องเต็มที่อ่ะมันเลยคูณสองคูณสามก็แบบบูสต์พลัง ไม่ได้ถ่ายเช้านี้ เอาละค่ะอย่างเงี้ยแบบ <laughs> ประมาณนั้นนี่คือความลับของนางฟ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มทานข้าวเช้ากันเลยนะคะก็คือมื้อนี้บิวบอกแม่ว่าอยากกินแซนด์วิชไข่แล้วก็อยากกินเป็น breakfast แบบ breakfast แบบสไตล์ยุโรปอะไรเงี้ยแม่ก็เลยจัดให้นี่แซนด์วิชไข่เพราะว่าบิวจำได้ตอนเด็กๆทุกคนเหตุการณ์ตอนเด็กคืออะไรปะเราไปเรียนตอนนั้นอยู่ประมาณปสามปสี่มั้งแล้วจะมีคุณครูที่โรงเรียนเขามีแซนด์วิชไข่แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศเอามาทุกตอนเช้าแล้วเขาก็จะแบบมาขายสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยแบบเป็นแบบอาหารเช้าอ่ะ
แล้วนักเรียนอ่ะก็ไปต่อแถวซื้อกันแบบยี่สิบสามสิบคนนะทุกคนแบบว่าคือแซนด์วิชไข่คือที่สุดแต่เป็นแซนด์วิชแบบสี่เหลี่ยมนะ
แล้วก็แบบใส่ซอสอะไรเงี้ยแบบอุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะเป็นรสชาติที่แบบ ที่สุดอ่ะ ส่วนใหญ่นะตอนเด็กๆใช่ป่ะแบบที่จำได้นะก่อนไปโรงเรียนช่วงประถมที่แม่ชอบทำนะเมนูที่แม่ชอบทำนะจะมีแบบข้าวหมูซีอิ๊วอ่ะแล้วก็จับฉ่าย
ไข่เจียวแซนด์วิชแกงจืดเต้าหู้อะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็จะมีข้าวต้มโจ๊กอะไรเงี้ย
แต่ก่อนบ้านมิวทำโจ๊กอร่อยมากนะจ๊ะมันจะมีหม้อแบบหม้อโจ๊กในตำนานอ่ะแม่ใช่ไหมหม้อโจ๊กในตำนานแบบหม้อเก่าๆอ่ะแล้วต้มโจ๊กโอ้โหทุกคนมันเป็นโจ๊กที่แบบ มันโซเข้มข้นอ่ะ
เฮ้ยมึงรู้ป่าวว่ากูอ่ะอยู่ในห้องน้ำอ่ะเหมือนมีใครเปิดวิทยุเลยวะ
ทำไม
มันมีคนพูดอยู่คนเดียวตลอด
ใช่ใช่
นี่อันนี้
อะ
พริกเผา
อันนี้เป็นไส้แบบพริกเผาเหรอ
เผาเผา
นี่
มาบูอยากมีชีวิตอยู่เพื่อหมา
แม่ไปเพื่อนดู
พริกเผา พริกเผาพริกเผาอุ้ยเชี่ยบิวโหเชี่ยบิว เชี่ยบิว
ถ้าด่ามึงแล้วแม่จะรู้สึกดีขึ้นมึงก็ยอมไปเถอะเป็นไรอะ
บิวอ่ะ
เป็นลูกปะวะ
ถูกอะไรนะแกใจไม่ไข่กูกินไม่ได้อะไรแก
อุ้ยเชี่ยบิวเชี่ยบิวโหเชี่ยบิว
กูแบบทำอะไรผิดปะ
บิวให้มาออกไปทำไมอ่ะเชี่ยบิวโหเชี่ยบิว
ทำไมใส่ซอสอันนี้
มันต้องใส่มันต้องปรุง
ไม่ซอส แม่ซอสอันนี้ไม่มีน้ำตาลนะซอสจากหญ้าหวาน
เออเอา
บ้ารู้ได้ไง
เอามึงอ่านดิ
มึงไปเชื่อเขา
โอเคโรซ่าฟังอยู่นะคะฟ้อง
ล้อเล่นโรซ่า
ฟ้องไอ้นี่เลย
สนิทกันโรซ่ากับบัวแต่ก่อนบัวชื่อโรเซ่
หรอตรงนี้อ่ะเออ
โรตี
ไม่ตอนแรกเฉยๆนะใส่ซอสแล้วอร่อยอ่ะแสดงว่าซอสอร่อยไข่ไม่อร่อย
บิวมาปรุงให้แล้ว
หยอกหยอกเพื่อนๆลองเอาไปทำตามนะตอนเช้าอร่อย
แต่ข้าวเช้าสไตล์โบมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
ข้าว
มันต้องไม่ใช่อย่างเงี้ย
ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะไม่ค่อยกินแบบอาหารฝั่งทางยุโรปเท่าไหร่ขนมปังแต่รู้ป่ะวันไหนที่กินขนมปังนะมือสั่นเลยตอนกลางวันอ่ะมันย่อยง่ายหิวติดกินข้าวแล้วไงเพื่อนๆ
ไม่นะ แต่โบชอบกินข้าวไงเขาบอกว่าเราคิดไปเองเพราะมันมันคือความเคยชินที่แบบคนไทยต้องกินข้าวฝรั่งต้องกินเบอร์เกอร์เข้าใจปะ
ขนม ไม่ชอบนะ
แต่แต่โบบิวเหมือนม้าแหละถ้าไม่กินข้าวอ่ะมันจะเหมือนไม่ได้กินอะไรมันเหมือนกับต้องกินข้าวอ่ะ
มันเกิดมากับข้าวอ่ะกูเกิดมากำข้าวสารออกมา
จริงเหรอเราก็เสกใส่แม่ออกไป
อันนี้ของใคร
แม่แล้วพี่นินไปไหนอะ
เออเรียกคนนี้มาเนี่ย
จัดกระเป๋า
ที่ไหน
ออฟฟิศ
ไม่ให้มันกินก่อนเดี๋ยวมันจะเย็น
กูไม่เจอหน้าพี่นินกูคิดถึงเขา
มาอุตส่าห์ทำเผื่อก็ต้องเยอะ
มึงกับเฮียนี่ใส่
โบขนม
ว่ามึงจะทำแหวนวงไหน
ไม่มึงกับเฮียนี่ใส่เหมือนกันอย่างหนึ่งเลยป่ะธนินอ่ะเขาอยู่บ้านนะเขาก็เดินไปเดินมานะแม่เนาะพอไม่อยู่แป๊บนึงเฮียมาแล้วธนินอ่ะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะเว้ยไม่เคยเจอเลย
ต้องคิดถึงธนินด้วย
ยังงงปกติเขาอยู่บ้านตลอดไง
แล้วเป็นไรอ่ะ
ไม่แล้วคือเดี๋ยวนี้เขาหายหน้าหายตาไปคืออะไร ปกติก็คือเดินออกมาก็จะเจอตลอดเจอตลอดหรือไม่ก็อยู่ออฟฟิศแต่เดี๋ยวนี้คือแบบไม่มีไม่อยู่เลยกลับมาทีก็สี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ยเจอหน้า
เวลาไม่ตรงกัน
ไม่แล้วทำไมเมื่อก่อนไม่เป็นอ่ะ อันนี้อันนี้จริง งง
ไม่เฮียเมื่อเมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้เป็นไร
มันเหมือนแบบคนเรากินน้ำทุกวันอ่ะแล้วมันวันไหนพอมันไม่ได้กินอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
เนี่ยอย่างเฮียเจอหน้าทุกวันตอนเช้าก็เห็นตอนเที่ยงก็เห็นเดินไปสนามหญ้าก็เจอ
อ่าแต่ตอนนี้เป็นไง
คือเจอทีสี่ทุ่มแล้วเปิดกระจกคุยกันแป๊บเดียวเงี้ยมันแปลกๆนี่อยู่ตลอดทุกวันที่ทำคลิปทุกวันไม่แล้วเมื่อก่อนทำไมไม่ทำไมเมื่อก่อนอยากเจอก็ได้เจอตลอดไงงงแล้วเดี๋ยวนี้คืออะไรงงอ่ะถามบิวเจอแต่บิวเดินไปบ้านบิว
ถามเขานะเฮียอยู่บ้านบ้างเปล่า ก่อนไปเล่นออฟฟิศเขาแล้วไงเดี๋ยวนี้ไม่ไป
ออฟฟิศมันมีอะไรบางอย่าง มันมีอะไรบางอย่างไงเราเลยต้องอยู่บ้านกันปกติที่เจอน้องแต่เนี่ยเฮียชินกับเขามาหลายปีแล้วว่าต้องเจอเห็นหน้าต้องได้คุย
แล้วคุยอะไรกันปกติ
ก็ทักทายเรื่องบอลเรื่องงานเรื่องการไอ้ธนินทำอะไร
คือคนสองคนที่ไม่มีเพื่อนเหมือนกัน
เมื่อก่อนไม่ไม่เป็นอย่างนี้อะถามแค่นี้ตอบไม่ได้ได้
อ่ะตอบไม่ได้นะท่าน
ตอบไม่ได้ทำไมเมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้แค่เปิดหน้าต่างกับกระจกเนี้ย
ไปแล้ว
คุยแค่นี้
ไปแล้ว
แม่งบ้า
มึงมาอีกแล้วพี่นินไปไหนวะทำไมแบบ คือเป็นอะไร
เขาเป็นคนอย่างเงี้ยกูว่าเขาดังแล้วแยกวง
เรากินไปเปล่าคำนึง
โคตรอร่อยอ่ะ
วิหอมมากเลย
หอมกุ้งอ่ะ
เหมือนมันหอมกุ้งอ่ะ
หอมกุ้งอ่ะ โคตรอร่อยนะพริกเผาป้า
ไอ้บ้า
ใช่ตายวันนี้แหละ
โอ้ยเอามาอีกดิ
อ้าวทำไมมันชอบหล่นวะ
เฮ้ย สกปรกกันไปใหญ่แล้วของตกพื้นเอามากินกันอยู่นั่นน่ะมึงรู้ป่าวว่ามันตกพื้นอ่ะ
ก็กินได้หน้ามันไปแล้ว
ไม่ตอนเด็กๆอ่ะเวลาของที่มันอร่อยแล้วมันตกพื้นอ่ะชอบพูดว่าอะไรปะเชิญตกยังไม่ทัน
เออยังไม่ทันเกาะ
แม่นี่คืออะไร
ไอ้ที่บิวถ่ายให้รู้เมื่อวานไง
ไม่รู้อ่ะนี่แต่ให้รู้
บิวบอกว่าพริกพริกแซลมอนแต่เนี้ยมันมีแต่พริกไข่เค็มลองกินเนี่ย
ไม่เอาได้ไหม เฮ้ยอร่อยว่ะเฮ้ย แซนด์วิชไข่ใส่นี่น้ำพริกอะไรเนี่ยแม่ น้ำพริกไข่เค็มป้าแว่นเหรอ
อะไรอร่อยวะ
อันนี้
บอกแล้วว่าอร่อยก็บิวทำให้มาดู
อันนี้คือ เอ็ม วี พี เลย
บิวเข้าใจว่าม้าไปเดินห้าหก
แซนด์วิชแซนด์วิชไข่ใส่น้ำพริกไข่เค็ม
แต่ไม่ไข่เค็มค่ะเพื่อน
ๆมาไปเดินห้าหกเทลอ่ะเผื่อจะได้ไข่เค็ม
ซูซาซา
มึงก็ชมเขาหน่อย
บิวให้ม้าทำอะไรนะมันจะไปเดินหาจนเจอกับสุธีสองคนเดินหาตามเทลอ่ะ ความปลื้มใจทำให้แม่กินข้าวไม่ลง
ปลื้มใจกับอะไร
ปลื้มใจที่ลูกชอบกิน
อร่อยชิบหายเลยนะ
นี่เราบอกมันบอกมันไม่ไม่กิน
เอาแว่นขาอร่อยมากเลย
แม่บิวบอกบิวไม่กินอันนี้ได้ไหมมันก็เลยบอกอ้าวทำไม
ไม่เอาได้ไหม
A few moments later.
เฮ้ยอร่อยว่ะอุ้ยน้ำพริกไข่เค็มป้าแว่นกับแซนด์วิชไข่ต้ม
ไอ้บ้าทิ้งให้
นี่ไงววิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรน้ำพริกป้าแว่นนี่น้ำพริกป้าแว่นโอท็อปนะคะอร่อยเมื่อคืนนั่งดูคลิปเก่าๆตัวเองดูคลิปอะไรบ้างเมื่อคืน ดังดังกับพี่โอเควีโกอะโคตรขำเลยอะใครยังไม่ดูนะ
สรุป
ไปดูดังโอเควีโกได้ รู้ป่ะถ่ายสองชั่วโมง
กว่าจะได้กลับอ่ะกิ้งกันอยู่ในบ้านอ่ะ
แล้วทุกคนที่มาดังกับเราจะพูดว่าอะไรปะ
คิดว่าเป็นรายการใสๆทุกคนเลย
มาเขาบอกว่าไม่คิดว่าจะเมาขนาดเนี้ย
ปราบเซียนเลยอะ
เราจะบอกพี่บาส
ไก่หรือเป็ด
พี่พัดพูดว่าอะไรว่าพี่พัดอะบอกว่าตั้งแต่ไปถ่ายรายการมาสี่ปีอะอันเนี้ยเมาสุด
บิวฟังพี่นะพี่อยู่กันมาสี่ปีห้าปีอะกูไปถ่ายร้านเหล้าไหนก็ตามอ่ะยังไม่เมาเท่าเลย
บอกว่าบิวอ่ะจะเดินทางแล้วเจอกัน ที่ช้างเผือก
โอ้โหอันนี้แรงมากเจอกันที่ช้างเผือก
โอ้โหแม่อวยพรดีมาก
ไม่พูดเล่นบอกว่าบิวอ่ะจะเดินทางแล้วเจอกันช้างเผือกพูดเล่นช้างเผือก
คือทริปนี้เสร็จปุ๊บบูจะไปบูจะบินเนี่ยจะไปดูวันภูมิแม่บอกไปเจอกันที่
ที่ช้างเผือก
มึงดูแม่อวยพรกูดิ
ไม่เขาพูดเล่น
เขาไม่รู้ว่าช้างเผือกคืออะไรเชื่อกูดิ
อ่ะเอาหยุด แม่คิดว่าทางช้างเผือกคืออะไร
อังสุมาลิงไง
อังสุมาลิงไง
มึงแล้วแม่พูดอย่างนี้คืออะไรวะ
แล้วรู้ไหมว่าอังสุมาลินพูดพูดอย่างนี้กับใคร
โกโบริ
แล้วพูดตอนไหน
พูดตอนมันตาย
ไม่ไม่รู้มาไม่รู้ตอนจบ
เนี่ยแหละตอนจบแม่
ขอให้ลูกสาวของมาม่าเดินทางปลอดภัยไปเที่ยวสนุกสนุก
ไปเจอกันที่ไหน
ไปเจอกันที่อเมริกา
คือทริปนี้อัดก่อนที่บิวไปอเมริกานะทุกคนเพราะว่าบิวไปอเมริกาทั้งหมดสิบสองวันไม่ต้องคิดถึงนะ
แล้วบิวรู้ไหมว่าของขันของขันนะ
ไม่ต้องเหงา แล้วกลับมารอเลยนะคะ
บิวรู้ไหมว่าของขันของบิวอ่ะ
โอ้ย
ของขันกูรู้เลยให้ขันแน่เลยเรื่องต่างๆบอกเลยนะคะเราปิดพูลวิลล่าสองคืนนะคะ
เพิ่งคิดได้
ไป
ของขัน
กล้องหน้ารถชัวร์
ไม่ใช่
ถ้าใครซื้อกล้องหน้ารถขอสองคันนะมีสองคันรถอะแล้วกล้องหน้ารถอะขอมีเสียงเก็บภาพคมชัดนะคะ
มึงบอกให้แม่เข้ามานั่งเถอะถ้าอยากคุยกันขนาดนี้
บิวห้ามเดาไม่ไปนะ
คือเจ้ชอบเซอร์ไพรส์นะบอกไว้ก่อนนะเดลโบฟังก่อนจัดที่เป่าเปยฟลอริดาที่เดิม
มึงเอาของมึงอะ
ขอเอาเป็นเรือแล้วก็ใส่ดอกไม้ด้วยโอ้ย
เกาหลีเป็นแต่
ทริปนี้ว่าด้วยเรื่องอันนี้การเงินในครอบครัวเรามีปัญหากันเว้ย หน้าพี่บุ๊กตกใจเขาชอบโผล่มาแต่หัว
เอาตกใจป่ะมึงคนมีแต่หัวเขาชอบโผล่มาอย่างเงี้ย
แล้วบิวจะให้มีหางเหรอ
อุ้ยแรงนะ
แรงนี่ถือว่า
แม่แรงนะ
ถามหน่อยแต่ก่อนสิ่งที่ทำให้เรามีปัญหากันที่สุดคือเรื่องเงินถูกไหม
มึงรู้ป่าวว่าซอสอันนี้อร่อยมาก
ขอบคุณไอ้สัตว์
การเมืองทำให้เรามีปัญหากันบ่อยเหรอ
ครอบครัวเรามีปัญหาเรื่องการเงินใช่ไหมแต่ก่อนแล้วทำให้ไม่มีความสุขไหมเพราะว่าเวลาทำอะไรต้องเกี่ยงกัน
ใช่ ใช่
แต่พอตอนนี้เรามีเงินแล้วเรามีความสุขไหมก็ยังเกี่ยงกันอยู่ดี
ก็เกี่ยง
ตอนนี้มึงมีเงินเยอะขึ้นพวกกูก็สบายขึ้นมาหน่อย
ไม่วันก่อนไปเดอะเซอร์เคิลไปกินข้าวครอบครัวที่มันตีกันในรถอ่ะไอ้ด้วงสาคูอ่ะอยู่ดีเฮียมันก็พูดขึ้นมาฮะมันพูดขึ้นมาบอกว่าค่าเกาหลีเอาไว้ก่อนนะคือเกาหลีอะมันผ่านมาแล้วสองสามเดือนฮะค่าเกาหลีเอาไว้ก่อนนะบิวก็เลยแบบตกใจ
ไม่กูเลยตบสั่งสอนมันไง
บิวเลยไม่ได้บิวคือบิว
ว่าอย่าพูดอย่างนี้เพราะไม่งั้นกูจะซวยด้วย
แล้วมึงไม่คิดจะจ่ายกูเหรอ
คิดไปแล้ววันเกิดมึงไง
อ๋อของขวัญ
กูใส่พานให้มึงเลยอะ
ของขวัญคือเงินของกู
ใช่
ที่ไปเกาหลีแล้วก็คืน
อ้าวก็กูคืนเงินมึงในวันเกิด
มันฉลาดนะมันไม่ต้องซื้อของขวัญ
เออ
ถือว่าได้คืนแล้วโอเคนะ
อืมโอเคจะเอาอะไรอย่าง
ขอโทษนะอยู่ดีๆมึงได้เงินก้อนเกือบสองแสน
เออไม่ต้องซื้ออะไรเลย
เออจริงมึงพูดมีเหตุผลนะไม่แต่วันนั้นอะที่เดินไปเลยบิวอะลืมเพราะปกติไม่ได้เป็นคนทวงเงินบ่อยอยู่แล้วไงเท่าเฮียติดมันมันอยู่ปะวะ
มันไม่บอก
ติดมันสองพันมันทวงกูทุกวันเลย
ไป
เกือบหก ว่าอะไรบิวไม่ระวัง
เดี๋ยวกูจ่ายให้แล้วทำไมกูต้องไปยุ่งกับมึงวะมึงอยากใช้มือกูไม่เล่น มึงไปทำเองบ้างค่ะ มันชอบใช้ ยืมมือคนอื่นแล้วสุดท้ายโบโดนกระทืบอยู่คนเดียว
มาแล้วไม่ทันแล้ว
นั่งเลยทหาร
ทหารถือปืนแบกปืนในโบกตึก
ทหาร
วันนี้แม่
เอาให้ไปแล้วไง
หน่วยรบพิเศษ
ไอ้พวกไปแล้วเอาไข่กะทิมา
ฟันยังไง
ใครก็ได้ใครก็ได้
อุ้ย บิวบิวก็รู้
เฮียเล่าเหตุการณ์วันนั้นก่อนที่ไปกินข้าวกับครอบครัวทำไมอยู่ดีวันนั้นพูดขึ้นมาแล้วบิวก็ตกใจเลยเออลืมทวง
เพราะว่าจะยืมต่อ ไม่เดี๋ยวแม่ทำ
แม่พูดว่าอะไรไปวันนี้เดี๋ยวฟังก่อนฟัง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 ก่อนฟัง
เฮียบิวยังไม่ได้ตบปากแม่เลยแม่พูดอะไรปะ
บิววันนี้เดินทางดีนะไปเจอกันที่ทางช้างเผือก
ช้างเผือกช้างเผือก
แล้วก็ถามว่าแล้วแล้วใครพูดกับกบุรีเขาบอกอังสุมารินแล้วอังสุมารินพูดตอนไหนแม่บอกตอนตาย
อุ้ยไอ้บิว
ไข่กระเด็น
ทำไมอ้าว
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เฮียเข้าข้างแม่
ไม่ได้เข้าข้างหมายถึงว่าทำไมแม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออให้
เฮียแค่บอกว่าบิวทำไมแม่ถึงพูดอย่างนี้
อ๋อ
ไม่ฟังกันเลยว่ะแม่ทำเผื่อไว้ด้วยเหรอ
เอาไปชุดหนึ่งแล้วไง
ตรงไหน
โอ้ยบุกโซยหมดแล้วมั้ง
ไม่เห็นมีมาถึงมานี่ไง
ไม่จะเอาไปปิ้งให้อีกมีเยอะเห็นป่ะ
แม่ทำให้ด้วยเหรอ
โอ้โหปัญหาเยอะ
มึงเคยเห็นเด็กที่มีความขาดความอบอุ่นปะ
มึงอย่าใช้คำว่าเด็ก
ไข่กระทะไม่กิน
ใช้คำว่าอะไร
ใช้คำว่าโป๊ะ
เฮียอย่ามาทำอย่างนี้กับคนอื่น
สับ
โอ๊ยมันสับจริงอะเจ็บนะ
นี่แหละนี่แหละตั้งแต่มาแล้วทำไมอ่ะสับหลังด้วย
สับล่าง
อุ้ย
บิวต้องเป็นคนบริการบิวจะไปแล้วอ่ะ
โอ๊ยไม่กินแล้วอิ่ม เฮ้ย
แม่จะกลับจากอเมริกามั้ง
เฮียไม่พูด
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้นะเจ๊
ไว้ไว้
บิวต้องบริการบิวจะไปแล้ว
โอ๊ย
โอ้ยเฮีย
ไม่พูดเลย
ไม่ได้พูดอะไรบิวบิวต้องบริการไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
บิวจะบิวจะไปเที่ยวแล้ว
หนักกว่าทางช้างเผือกอีก
บิวต้องบริการนะ
โอ้
ไม่มีคนพูดกับเจ๊อย่างนั้นเลย
เว้ย
ไม่หนักกว่าไหม
ตบก่อนเฮียไม่ได้
อะไรวะ
ชมพู่คือใคร
ชมพู่ก็
ฮัลโหลครับอ๋อโอเคเดี๋ยวสักครู่ผมสักครู่ผมโทรกลับนะครับแป๊บนึงนะครับ
มึงเป็นคนหัวไวนะเรื่องแบบเนี้ย
อืม
กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานมันต้องผักผลไม้นะเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก่อนหลังอาหาร
เฮียไม่ชอบค่ะเฮียชอบกิน
ไอ้บิวไปวันไหน
วันนี้แหละถึงได้เรียกมารวมตัวกัน
ที่มันอยู่ที่พื้นค่ะ
เฮียชอบมากินอยู่ที่พื้นมันบอกหลังกินข้าว
ไง
เฮียไม่ชอบกินแบบนี้เพราะเขาชอบกินแบบที่มันเขียวๆชะอุ่มชะอุ่ม
เลย ไม่ใช่บิว
ควาย
อร่อยไหมใครบ้าง
ไม่คิดว่าแม่ทำให้เลย
แม่ทำ
มันจะปากมันจะตายเพราะหมอนี่แหละ
สลับกันหมดเลย
จริงๆมันต้องเป็นอะไรนะ
มาหมอใต้ว่า
ปลาหมอใต้ปลา
ปากปากตายว่าหมอ ไม่วันนี้บิวกำลังคุยประเด็นนี้อยู่กับโบว่าแต่ก่อนครอบครัวเรามีปัญหาอะไรแล้วตอนนี้มีมีปัญหาปัญหานั้นหมดไปหรือยังเรื่องเงินใช่ไหม
ปัญหาอะไร
ชอบเกี่ยงกันใจอะไรก่อนอะ
อ๋อปัญหาเรื่องเงินมัน เบสิกเพราะว่าเรามีเขาเรียกมันเหมือนเหมือนเหมือนมีธนาคารอยู่ในบ้านอ่ะ
พวกมึง
คือโยงมาเรื่องกูอีกแล้ว
ไม่ใช่ มึงรวยขึ้นพวกกูก็สบายขึ้นหน่อย
มันบอกว่าอะไรบ้างวันเกิดบิวอะ
มันจะเอาเงินใส่พานมาให้บิวเป็นของขวัญวันเกิดเงินที่มันติดบิว
แล้วผูกโบด้วย
เออว่ะถ้าทำอย่างนี้ได้ก็ก็จบเหมือนกันนะ
แล้วสมมติถ้ากูติดเงินเฮียสองวันอะ
มีลายแล้ว
ทักมาว่าบิวเงินเฮียอย่าลืมโอนนะ
อันนี้อร่อยกว่าแบบมีน้ำตาลอีกอะ
ใช่กูบอกเลยว่าตอนอันเนี้ยอร่อยทุกคนไปสั่งได้เลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โรซ่าไลโคปีอันเนี้ยไม่มีน้ำตาลนะเขาใช้หญ้าหวาน
เออเออตั้งตบทั้งสับอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่เล่นแล้วเจ๊
ก็ไม่ต้องเล่นก็อย่ามาทำ
ร้องเลยโบโบไม่ได้ร้องไห้นะแล้วเพื่อนๆอยากเห็น
แสดงหรือจริง
แล้วเดี๋ยวเฮียเตรียมรับแรงกระแทกนะ
มาไม่ทำบุ
โอ้ยให้แม่ด่าอีกแล้ว
ร้องไง
ขำอีกแล้วไม่มีรายการไหนพิธีกรตี
อะไรนะ
มันมีรายการไหนที่คนถ่ายคลิปมันตีกันแล้วร้องไห้วะ
นี่แหละที่ที่
มาตรงนี้
โอ้ย แม่งเฮ้ยแต่ในรถละ
ในรถทำไงในรถทำไง
นี่นี่เฮียนั่งอยู่นี่ป่ะจินตนาการนะนี่นี่คือสุธีนี่โบ สุธี อย่าทำอย่างนี้นะ
อ๋อเล่ด้วยเล่
เล่
หน้ามันโคตรแบบ
กูเคยได้ใช่
ไอ้ที่แบบ
เฮ้ยหน้ามึงกวนตีนมากเลย
มันยิ่งกว่าละครอ่ะ
กูขอกูขออันนี้กูขอเลยอันเนี้ย
แป๊บหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวรู้เรื่อง
อ๋อมันทำท่านี้มันเลย
นี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไง
เฮ้ยมึงควร
มันถึงโดนไง
อ้าว
หน้ามันกวนตีนอยู่นะ
ไอ้ว่าเชียร์ไหม
ขอทีนึงได้ปะ
นี่บาดวิ่ง
เฮ้ยถ่าย
เชียร์มาทำอย่างนี้ก็โบมามาวุ้เจี๊ยบ
ทำ
ที่ใส่ปลาแฮม ไม่ได้
ตับไง
ไม่ถ่ายงานไม่ไม่คุยกันดิ
ใส่กันไม่คุย
ใส่กันไม่คุยกัน อุ้ยแม่ มันไม่กินแล้ว
ถือว่ามาผมน้ำมนต์ให้บิว
น้ำมนต์อย่างนี้กูไม่เอา
กระดาษไปไหนวะ
เห็นเต็มเลยอะแม่
ไม่มึงรังเกียจแม่เหรอ ก่อนมาอมข้าวให้มึงกินนะ
มาอมข้าวมากิน
ไม่ต้องรังเกียจนี่พรมน้ำมนต์ให้บิวพอดีเลย
แล้วมาเป็นอะไรกับเจ๊เจ๊แค่ไปอเมริกา
เขาจะไป
เตรียมแล้วนะวอร์มมือแล้วนะ
เขาจะไปเที่ยวก็ได้ไหมไหม เที่ยวมาแล้วหายไปแล้ว
สวิงอารมณ์จะวิ่งไวทอง อ่ะอวยพรดูหน่อยอ่ะโบก่อนเริ่มจาก
ขอให้แกเดินทางปลอดภัยแล้วรีบกลับมาเร็ว
อ่าไอเฮีย
ๆอ้าว
อ้าวไม่รู้จะพูดอะไรเหรอ
มันมีช่องเล็กๆช่องแคบบริการให้สับได้
เฮียอวยพรบิวหน่อย
ช่องแคบอะไรเลยช่องแคบบริการให้สับได้
สับได้
ไม่ไปดูดวงมาว่ามันสองคนมันเกิดมาผิดเพศผิดอะไรบ้าง
เอ้ย
แต่ก่อนบิวกับโบตีกันบ่อยมาก
เอองงทำไมอยู่ดีมาตีกัน
สลับคู่ฝาแฝด
ทำกุนตีนอย่าง
เหมือนก็อะไรเข้าแบบสลับร่างสร้างรักอะ หนัง
ไม่สมมตินะถ้าเรา
ทำไมไม่กิน
กินอยู่นี่ไง
ถ้าไม่กินโดนนะ
สมมติถ้าสมมติถ้าเราไม่ลูกแล้วลูกตีกันอย่างนี้
แค่ออกมาจากปากเฉย
ซอสมาดิซอสมะเขือเทศ
ถ้าถ้ามึงมีลูกแล้วลูกมึงตีกันแบบนี้มึงเครียดปะ
ไม่เครียดดีกว่าไม่คุยกันเลย
ไม่เคยไม่คุยกันปะ
เคย
ก็ตอนนี้ยังมีบ้านสองบ้านสามกูก็กูเห็นพี่บุ๊กเศร้ากูทำใจไม่ได้ว่ะ
ล้มทีแรกอะนะเขาจะหยุดแล้วมันแต่มันไม่หยุดมันสักมันมันเขาเรียกว่ามัน
ต้องสับต้องสับต้อง
แล้วคนดูเขารู้ว่าของจริงไม่จริง
สับก่อนได้เปรียบ
อุ้ย
อันนี้เต็มเต็มเลยไข่ใบที่หนึ่ง
ไอ้บอ
เอ้ยกูจะไปอเมริกาสนใจก่อน
ฮะ
กระตุกกู
กระตุกฝั่งนี้
มาก่อนก็แล้วกัน
เอามาก่อนไป
ว่าทู
ไม่ต้องห่วงเลย
แม่ดูแล
เยอะเยอะเยอะ
ให้ไปพูดเขาว่าอวยพรแล้วไม่ไม่หยุดอีกนะพูดตบแน่อ่ะพูด
ขำทำไมอ่ะเฮียขำทำไมอ่ะ
มันไม่มีปัญหาแล้วมันมันพูดอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะใครไม่เลิกกูตบอ่ะ
เออตบ
อ่ะอวยพร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แตกเลยนะ
อวยพรอวยพรเร็ว
บิวต้องไปและมีความสุขที่สุด
โอ๊ย
ไม่ได้อันนี้กูตอบไปแล้วบิวต้องไปแล้วบิวตอบอุ้ยนี่แย่ม
มันกำกวงอ่ะ
อุ้ย ตีกันไปก่อนไปเอาเลี้ยงหมาก่อน
เอาดูทีอวยพรแจ้ดิ
ขอให้เจ้เดินทางทั้งไปปลอดภัยแล้วก็กลับก็ปลอดภัย
น่ะเห็นปะเฮียเอาใหม่พูดใหม่เอาแบบนี้เอาแบบดีๆไม่กำกวง
ขอให้ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกที่สุด
อุ้ย
อะไรอีกวะ
เอาโอเคทุกคนก็อย่าลืมหาเวลาไปเที่ยวแล้วกลับมาทริปบิวนะอย่าลืมวันเกิดขอปังๆเซอร์ไพรส์ผู้ชอบเซอร์ไพรส์จะทำอะไรบ้างวันเกิดบิว
วันเกิดบิวเหรอ ก็คิดตั้งแต่วันนี้ว่าเราจะซื้ออะไรที่แบบว่าโดนใจที่สุดในงบที่ประหยัดที่สุด
เอาโอเคไปก่อนแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเที่ยวเผื่อนะไปก่อนแล้วบาย
บาย